สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาชมรถ XL7 นะครับเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีเทานะครับหรือว่า Metallic Magma Gray นะครับเป็นรถของลูกค้าผมที่รอส่งมอบครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยเบาะหนังรอบคันนะครับปักด้วยด้ายสีแดงนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันนะครับแล้วก็ภายในของรถคันนี้นะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับพอได้ทำเบาะหนังรอบคันไปแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็น Suzuki XL7 ครับ ราคา 779,000 บาท สี Metallic Magma Gray ครับ ด้านหน้าของ XL7 นะครับ ก็จะมีไฟ LED นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ สำหรับกระจังหน้านะครับ ก็จะมีคาดด้วยสีโครเมียมนะครับ ที่มีรูปร่างเหมือนดาบคาตานะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะครับ ตรงมือจับเปิดประตูนะครับ ผมก็มีถ้วยรองมือแถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ สำหรับล้อของ XL7 นะครับ ก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ แบบ two-tone นะครับ ขนาด 195/60 R16 ครับผม ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่หูกระจกมองข้างครับผม ผมก็มีคิ้วกันสาดแถมไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับราวหลังคาของ XL7 นะครับ สามารถรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 50 กิโลกรัมครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ สำหรับไฟท้ายของ XL7 นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ด้านท้ายผมก็มีสปอยเลอร์ติดตั้งเพิ่มไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ความปลอดภัยนะครับ XL7 ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ล้อและยางอะไหล่ของ XL7 นะครับ ก็จะเป็นล้อแบบอลูมิเนียมอลลอยแบบ two-tone ด้วยนะครับ มาชมภายในของรถ XL7 ของลูกค้าผมคันนี้กันต่อเลยนะครับ ดีไซน์บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็ออกแบบมาให้มีความสปอร์ตนะครับ มีความดูดีครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายบนพวงมาลัย และก็มีปุ่มบลูทูธด้วยนะครับ กุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบ Keyless Push Start ครับ หน้าจอสัมผัสก็มีขนาด 10 นิ้วเลยนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ ถอยหลังก็ดูผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ สะดวกมากครับ ด้านหน้าก็มีช่องสำหรับเก็บบัตรด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีที่พักแขนนะครับ ที่มีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับผู้โดยสารด้านหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผม นอกจากนี้นะครับก็มีระบบกระจายความเย็นนะครับ ไปให้ผู้โดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีช่องสำหรับจ่ายไฟนะครับ มีช่อง USB และ HDMI ให้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดให้แอร์มาทำความเย็นให้เครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำหรับ XL7 คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะทำเบาะหนังรอบคันนะครับ สีดำนะครับ ปักด้วยด้ายสีแดงครับ ก็งานก็มีความดูดีนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับรถมากๆเลยนะครับ สำหรับวิธีการพับเบาะนะครับ ถ้าเรากดสลักด้านบนของที่นั่งแถวที่2นะครับ ก็เป็นการที่เราจะขึ้นไปนั่งในที่นั่งแถวที่3นะครับ แล้วก็ถ้ากดสลักด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการพับให้เบาะเป็นลักษณะแบนราบลงไปครับ เบาะแถวที่3นะครับ ก็สามารถพับให้เป็นลักษณะแบนราบลงไปนะครับ เพื่อเป็นระนาบเดียวกันกับแถวที่2ได้ด้วยนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นครับ ผมก็มีถาดปูท้ายแถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็มีช่องสำหรับเก็บของเพิ่มเติม และก็มีฝาปิดให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์แม่แรงก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการพาชมรถ XL7 นะครับที่รอส่งมอบของลูกค้าผมนะครับ ที่ได้มีการตกแต่งด้วยเบาะหนังรอบคันนะครับ ยังไงก็หากลูกค้าสนใจรถ XL7 นะครับหรือว่าสนใจรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield นะครับหรือจะโทรมาหาผมที่เบอร์ 0939363930 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก็ผมมีบริการส่งรถฟรีและไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่นะครับหากลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับเพื่อให้ผมจะทำใบเสนอราคานะครับ ทุกรุ่นนะครับก็จะมีส่วนลดเงินดาวน์ให้ลูกค้านะครับ ก็ยังไงก็มาปรึกษากันได้นะครับอยากทราบรายละเอียดดาวผ่อนอยากผ่อนเท่าไหร่อยากดาวเท่าไหร่ก็มาคุยกันได้ครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป จนจบนะครับ